สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆ FC ทุกท่านนะครับ EP นี้นะครับเป็น EP ที่ 230 นะครับผม พบกับผมนะครับ เช่นเคยที่ช่องทอนพระเครื่องนะครับ พี่ๆครับวันนี้นะครับผมก็จะนำพระสมเด็จนะครับ เป็นพระสมเด็จพิมพ์ใหญ่วัดระฆังนะครับ เป็นพระที่สภาพก็ผ่านการใช้มานะครับ เอามาให้พี่ๆ FC นะครับได้รับชมนะครับ เอามาแบ่งปันกันนะครับ ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับ ดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ อยากจะแบ่งไปบูชานะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับ ที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับ แอดไลน์ได้ที่ ttn 987 นะครับ ttn 987 ถ้าหากพี่ๆท่านใดสนใจนะครับ ก็สามารถโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆนะ มาเดี๋ยวเรามาเริ่มชมกันเลยนะครับพี่ๆนี่เลยนะครับ สภาพต้องบอกว่าองค์นี้เป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มาแล้วกันนะครับ แบบนี้นะครับเป็นพระที่สภาพผ่านการใช้มานะครับ ก็จะเห็นนะครับว่าพระองค์นี้นะครับ เนื้อจะออกโซนครีมๆนะครับนวลๆนะครับพี่ๆนะ เนี่ยครับมีเม็ดมวลสารให้เห็นนะครับ นี่ รอย เขาเรียกรอยย่นย่นรอยยุบนะครับ ยุบแยะย่นแยกนะครับ ยุบแยะแยกนะครับเขาเรียกกันเนาะ ใบหน้านะครับ ใบหน้ากลมนะครับเห็นไหมพี่ๆนะ ใบหน้ากลมเป็นผลมะตูมนะครับ กลมเป็นผลมะตูมนะครับเขานิยมเรียกกันนะเกตนะครับเขาจะเอียงเอียงมาทางซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะครับซ้ายมือเราขวามือองค์พระนะ ซุ้มนะครับซุ้มเส้นหวายผาซีกนะพี่ดูโอ้โหซุ้มใหญ่เลยนะพี่นะนี่ขึ้นมาตรงนี้ปุ๊บเราก็จะทิ้งตรงฟับมาแล้วก็โค้ง โค้งตกขอบฝั่งนี้นะครับพี่ๆ เนี่ยองค์นี้ก็เห็นเท้านะพี่นะเห็นรอยหน้าแข้งรอยเท้า ซอกนะครับนี่เห็นไหมแขนทิ้งดิ่งปุ๊บหักศอกมาโยงฝั่งนี้ ขึ้นไปนะครับ ซอกแร้สูงกว่าฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้สูงกว่าฝั่งนี้ สามชั้นที่หนึ่งนะครับนี่ ตรงนี้ก็ เส้นใต้นี้ อันนี้มันองค์นี้ไม่เห็นนะครับ องค์นี้ไม่เห็น นะครับ ฐานนะครับนี่ ฐานคมขวานนะครับเขาเรียกกัน อันนี้ก็เรียกฐานเขียงนะครับ ดูด้านข้างนะครับพี่ๆนี่เห็นไหมด้านข้างก็ตัดเรียบร้อยนะครับ มีรอยปีๆแย่ๆอย่างนี้เป็นธรรมชาติของเขานะครับ แบบนี้เป็นธรรมชาติดีนะครับนี่เห็นไหมรอยตัดเรียบร้อยนะครับ ตัด มีรอยปีๆย่นๆนะครับ เป็นลูกคลื่นไหลลงอย่างเงี้ย เป็นนี้เป็นธรรมชาตินะครับ พลิกดูด้านหลังนะครับนี่ พลิกดูด้านหลังก็จะเห็นแบบนี้เลยพี่เห็นไหม ดูหลังกระดานนะครับเป็นหลังปาดนะครับนี่หลังปาดหลังกระดานนะครับเห็นไหม เป็นคลื่นๆนะครับ หลังปาดหลังกระดานนะครับนี่มีรอยย่นๆนะครับนี่ รอยปริที่ผมบอกนะครับนี่รอยปรินะครับนี่ ไหมรอยแยะรอยแยกนะครับ รอยยุบรอยย่นนะครับมีให้เห็นนะ นะครับพี่ๆเห็นไหม ดูด้านหน้าเลยครับนี่เห็นไหมเห็นมวลสารนะครับ นี่มวลสารเห็นไหม องค์นี้นะครับพี่ๆแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะพี่ๆท่านใดดูแล้วชอบดูแล้วถูกใจนะครับ อยากจะแบ่งนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line นะครับพี่ๆแอดไลน์ได้ที่ ttn 987 นะครับ ttn 987 นะครับ มีราคาในใจนะพี่ใส่มาเลยนะครับมีราคาในใจนะครับโทรมาพูดคุยกันได้เลยนะครับมีราคาในใจโทรมาพูดคุยกันได้นะครับบอกกันได้นะครับว่าสู้ได้เท่าไหร่เท่าไหร่ยังไงนะครับ เดี๋ยวผมเช็ดหน้ากล้องแป๊บหนึ่งพี่กล้องมัน ไม่รู้ไปโดนอะไรมานะครับลายหมดเลยนะพี่นะผมสงสัยต้องซื้อใหม่แล้ว มานะครับ เนี่ยเห็นไหมครับพี่ๆดูเนื้อนะครับนี่เห็นไหม เนื้อเขาออก นวลๆครีมๆนี่มีคราบฝ้าเป็นแป้งเลยนะพี่ เห็นไหมเนี่ย นี่ดูเม็ดผงนะครับนี่เม็ดผง รอยเป็นพุนๆมีรอยรูนะครับเห็นไหม รอยย่นๆนะครับเนี่ย เดี๋ยวผมให้ดูเศษไม้นะครับองค์นี้มีเศษไม้ด้วยนะพี่นะ นี่เห็นไหมนี่รอยเป็นโพรงๆนะครับ ดูใบหน้านะครับนี่ดูมวลสารนะครับนี่มีเม็ดดำเม็ดแดงนะครับ ไล่ๆลงมานะพี่ๆนะเห็นไหมนี่ไล่ดูซุ้มนะครับ เนี่ยผมไล่ให้ดูซุ้มนะครับ นี่พี่เห็นไหมซุ้มหวายบาเซ่คมลึกนะครับ เส้นใหญ่นะครับนี่ดูฐานนะครับนี่ นี่องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะพี่ๆนะผมเปิดแบ่งปัน 8,500 บาทนะครับท่านใดสนใจก็โทรมาพูดคุยกันนะโทรมาพูดคุยได้พี่ไม่ต้องกลัวนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ โทรมาพูดคุยโทรมาต่อรองกันได้นะครับพี่ไม่ต้องไปคอมเมนต์นะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์ต่อรองราคาใต้คลิปนะครับไม่ต้องไปคอมเมนต์ต่อรองราคาใต้คลิป เพราะว่ายังไงนะครับมันจะติดต่อกันยากสื่อสารกันยากนะครับ ถ้าผมตอบไปแล้วนะพี่ก็ไม่ได้อ่านแล้วพี่ก็ไม่ได้มาตอบกลับนะครับทางที่ดีพี่ โทรมาเลยนะครับโทรมา add ไลน์มานะครับองค์นี้เปิดไป 8,500 บาทนะครับนี่พี่ดูด้านหลังที่โอ้โหนี่ ด้านหลังนี่ต้องบอกว่าเนี่ยพี่เอาไปใส่ พลิกด้านหลังมาเนี่ยบางคนนะความคนที่เขา ดูรู้นะครับว่าเป็นวัดอะไรวัดอะไรเขาคว่ำหลังอย่างเงี้ยเขาดูหลังเขาก็รู้แล้วครับพี่ว่าเป็นวัดระฆังนะ เนี่ย ดูหลังแบบนี้ปุ๊บเนี่ยเขาสันนิษฐานได้เลยว่านี่เป็นคือวัดระฆังนะพี่นะ เนี่ยเขาจะเป็นรอยย่นๆรอยปริๆรอยแยะๆนะครับเห็นไหม นะครับเนี่ยเห็นไหมในหลังเขาอะหลังวัดระฆัง นี่แหละนิยามที่คำบอกว่าหน้าสวยหลังขี้เหร่นะครับ เห็นไหมเนี่ยเห็นไหมรอยปริๆเนี่ยเห็นไหม เนี่ยรอยปริๆนะครับ รอยแยะๆรอยย่นๆนะครับนี่ ผมให้ดูเศษไม้นะพี่ๆนะ ตรงนี้นะพี่ตรงนี้เศษไม้ เห็นไหมมีเป็นเศษไม้นะครับตรงนี้นะครับเนี่ย ตรงนี้นะพี่นะตรงนี้นะนี่ตรงนี้นี่ เนี่ยเป็นเศษไม้นะพี่ๆแล้วดูนะพี่ๆดูใกล้ๆนะ ผมลงกล้องให้ดูนะพี่มันจะง่ายต่อการตัดสินใจนะครับเนี่ยจะง่ายต่อการตัดสินใจนะพี่ พี่ๆก็จะได้ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับเช่าหานะครับแบ่งปันราคากันนะครับนี่เห็นไหม เนี่ยผมซูมให้ดูเลยนะครับนี่ใกล้ๆเลยนะครับนี่ ไม่มีใครหรอกครับมานั่งซูม ช้าๆทีละให้พี่ๆได้ดูแบบนี้นะครับมีผมนี่แหละครับนี่ค่อยๆซูม ให้พี่ๆได้ดูนะครับค่อยๆเลื่อนให้พี่ได้ส่องพี่ๆได้พิจารณานะครับนี่ ดูด้านข้างนะครับดูด้านข้างนะครับ เห็นไหมนี่ ดูด้านข้างนะพี่ๆนะเนี่ยเหมือนพี่ๆได้ส่องเองนะครับ เผลอๆพี่ๆส่องเองนะพี่ๆยังส่องปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บนะครับ อันเนี้ยผมเนี่ยเอาฝั่งนี้นะครับด้านข้างฝั่งนี้นะ เนี่ย อันนี้คือส่องให้ดูเลยนะพี่นะเนี่ย ค่อยๆเลื่อนค่อยๆให้ดูช้าๆนะครับเนี่ยเห็นไหม นี่ด้านบนนะครับนี่ด้านบนนะนี่ด้านบนนะด้านบน พลิกดูด้านล่างนะครับนี่เห็นไหมด้านล่างนะครับ นี่ เดี๋ยวผมให้ดูด้านหน้าอีกรอบนึงช้าๆนะพี่นะ องค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับเปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะพี่ เห็นไหมเนี่ยค่อยๆเลื่อนให้ดูเลย เนี่ยไม่มีใครหรอกนะครับพี่จะมาค่อยๆส่องเลื่อนๆให้พี่ดูแบบนี้นะครับ เนี่ย มีผมคนเดียวเนี่ยแหละผมว่ามีผมคนเดียวนี่แหละ ที่มาค่อยๆส่องให้พี่ๆได้ดูเลื่อนๆให้ดูแบบนี้นะครับนี่ ง่ายต่อการตัดสินใจนะผมว่านะ คนเรานะครับถ้าได้ส่องได้แบบช้าๆแล้วก็ง่ายต่อการตัดสินใจนะครับองค์นี้เปิดแบ่งปันที่ 8,500 บาทนะครับ 8,500 บาท พี่ๆท่านใดสนใจนะครับก็โทรมาได้เลยนะครับที่เบอร์ 0996341275 นะครับ 0996341275 ส่วน ID Line แอดไลน์ได้ที่ ttn 987 นะครับ ttn 987 สำหรับคลิปนี้ฝากไว้เพียงแค่นี้ไปแล้วครับผมสวัสดีครับ